เหรอแค่ข้ามเรือมานี่แซ่บกว่าเดิมเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ซื้อกลับเว้ย
ราคาราคาก็แซ่บนะ
จริงป่ะ ไข่มาจากเมืองไทยไหมนะ
ฮะ
ไข่มาจากเมืองไทยป่ะ
ไข่ ไข่จะมาจากไทยก็มีมาจากจีนก็มีถ้ามาจากไทยจะแพงกว่าของจีน
อ่าอันนี้เรารู้พี่ดูรู้ไหมอันไหนของไทยของจีน
แต่ว่าของไทยแซ่บกว่า อ่าเบื้องนี้มันของจีนเบื้องนี้เจ้านี่ของของไทย เวลาเราต้มเขาจะรู้
แล้วแล้วไม่มีไข่ของลาวเหรอ
อ่าเวลาเราต้มเขาจะจะรู้อันใดของไทยอันใดของลาว อ่าของของอ่าเอาเอาของจีนเนาะของจีนมันจะต้มแล้วแล้วเปลือกอันอันไม่ขาวมันจะเหลืองมันจะไม่ขาว แล้วของไทยจะขาวแล้วเวลาเขาเอาไข่สดๆเขาต่อยออกอ่าเขาจะไปไปทอดอ่ะนะไปจืนไปทอดอันกับของไทยอันจะเป็นเนื้อแดงอันจะเหนียวดียังดีอยู่ของจีนมันจะสะออก มัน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 มามาใหม่ๆก็จะมันก็
แล้วในตู้นี้ของพี่ด้วยป่ะเนี่ย
แหลก แม่นแล้ว
เรื่องมาจากไหนบ้างเนี่ย
มาจากไทยหมดเลยอยู่นี่มอไทยเอามาจากไทยเลยถ้ามอจีนก็เอาจากจีนมอเวียดนามเอาจากเวียด
นี่นี่ก็มาจากเมืองไทย
เมืองไทยหมดเลยเมืองลาวบุมีทะเล
โอ้โห ซื้อเสียว่าจะซื้อกลับไปดีกว่า
ซื้อกลับไปแซ่บ